สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านวันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ
วันที่
คมสองพันยี่สิบสี่นะครับวันนี้ผมมีข่าวหลายประเด็น จะมารายงานให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันนะครับวันนี้สถานการณ์การสู้รบในประเทศพม่านะครับก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง เรามาดูสถานการณ์ในพื้นที่รัฐยะไข่นะครับหลังจากที่กองทัพปลากเนและกองทัพพม่านะครับเลยปะทะกันอย่างหนักในพื้นที่รัฐยะไข่ การปะทะกันอย่างหนักนะครับทางพื้นที่ตอนใต้ของรัฐยะไข่นะครับชายแดนรัฐยะไข่ติดกับพม่านะครับวันนี้ ทางกองทัพปลากันเอนะครับเลยเข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับทางกองทัพพม่ากองพันที่ห้าศูนย์ห้านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ กองทัพปลากันเอนะครับมีแผนการนะครับที่จะเข้ายึด กองพันที่ห้าศูนย์ห้านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ ในพื้นที่เมืองอันนะครับอยู่ในรัฐยะไข่นะครับทางกองทัพปลากันเอนะครับเลยเข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนักหลายวันติดต่อกัน ทางกองทัพปลากันเอนะครับกำลังพลสามร้อยนายนะครับได้เข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนักทุกทิศทุกทางนะครับในพื้นที่เมืองอันนะครับอยู่ทางตอนใต้ของรัฐยะไข่ วันนี้นะครับกองทัพพม่านะครับเริ่มขาดแคลนเสบียงอาหารการกินนะครับอาหารการกินเริ่มไม่เพียงพอนะครับในพื้นที่เมืองอ่าน ทางกองทัพพม่าและมินอองไลน์นะครับวันนี้ก็ไล่มาแผนใหม่ครับพี่นะครับหลังจากที่ กองทัพพม่านะครับที่อยู่ลาดหน้านะครับเริ่มขาดแคลนเสบียงอาหารการกินนะครับทางพม่า ไล่พยายามที่จะส่งเสบียงอาหารและอาวุธเป็นจำนวนมากครับอาวุธปืนกระสุนปืนนะครับ ทางกองทัพพม่านะครับส่งจากพื้นที่เมืองมะกอยนะครับซึ่งเป็นชายแดนติดกับรัฐยะไข่นะครับทางกองทัพพม่านะครับเลย นำรถบรรทุกห้าคันนะครับ มีทั้งกระสุนปืนอาวุธปืนและรวมถึงเสบียงอาหารเป็นจำนวนมากนะครับพยายามที่จะส่งมากับรถบรรทุก กองทัพปลากันเอได้รับรายงานจากสายข่าวนะครับว่าจะมี ขบวนรถบรรทุกของท่านพม่านะครับเลยบรรทุกเสบียงอาหารและกระสุนปืนอาวุธปืนเป็นจำนวนมากนะครับที่ส่งมาจากพื้นที่เมืองมักกอย ซึ่งเป็นทางผ่านเข้ามาอย่างพื้นที่ รัฐยะไข่นะครับเพื่อที่จะส่งไปอย่างพื้นที่เมืองอ่านนะครับทางตอนใต้ของรัฐยะไข่นะครับซึ่งมีกองพันที่ห้าศูนย์ห้านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ทางกองทัพลากันเอนะครับไล่ตรวจค้นนะครับเปิดส่งบ่ายของวันนี้เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสิบนาที เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสิบนาทีขบวนรถทานพม่านะครับมาด้วยกันห้าคันนะครับถูกกองทัพลากันเอไล่ตรวจค้นอย่างหนักนะครับไล่พบ กระสุนปืนอาวุธปืนนะครับรวมถึงเสบียงอาหารเต็มลำรถนะครับ ทางกองทัพลากันเอนะครับก็เลยสอบถามคนขับรถนะครับยอมรับว่าถูกกองทัพพม่านั้นบังคับนะครับให้ นำกระสุนปืนอาวุธปืนนะครับเสบียงอาหารของท่านพม่าจะไปส่งให้กับทางกองทัพพม่ากองพันที่ห้าศูนย์ห้านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองอัน รัฐยะไข่นะครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ ทางคนขับรถบรรทุกห้าคันนะครับก็ออกมายอมรับกับทางกองทัพอารากันเอว่าถูกกองทัพพม่านั้นบังคับมานะครับพวกเขาไม่ได้อยากมาแต่อย่างใดนะครับไม่มาก็ไม่ได้นะครับท่านพม่า บังคับให้คนขับรถบรรทุกนะครับบรรทุกสิ่งของนะครับและกระสุนปืนอาวุธปืนเป็นจำนวนมากนะครับออกจากพื้นที่เมืองมักกอยนะครับจุดหมายปลายทางจะไปอย่างพื้นที่เมืองอัน รัฐยะไข่นะครับกองพันที่ห้าศูนย์ห้านะครับซึ่งมีกองทัพพม่ากำลังพลสองร้อยนายนะครับอยู่ในพื้นที่นะครับหลังจากที่ถูกกองทัพอารากันเอ ได้ปิดเส้นทางเอาไว้ทุกเส้นทางนะครับทำให้ท่านพม่าไม่สามารถที่จะเสริมกองกำลังและขนเสบียงอาหารเข้ามาสมทบในพื้นที่ได้นะครับวันนี้ท่านพม่า ก็มาแผนใหม่นะครับพยายามที่จะขนเสบียงอาหารและ อาวุธปืนกระสุนปืนนะครับส่งมากับรถบรรทุกนะครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้นะครับถูกกองทัพอารากันเอ ได้ตั้งลานตรวจค้นยึดเอาไว้ได้ทั้งหมดนะครับนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับที่กองทัพอารากันเอสามารถยึดเสบียงอาหารและกระสุนปืนอาวุธปืนของทัพพม่าเป็นจำนวนมากนะครับในพื้นที่รัฐยะไข่ นะครับเรามาดูข่าวที่สองกันต่อนะครับมาดูสถานการณ์ในพื้นที่เขตภูมิภาคสกายนะครับก็มีกองทัพไตแรง เอส เอ็น เอ นะครับตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่ วันนี้นะครับทางกองทัพไตแรง เอส เอ็น เอ นะครับกองร้อยที่หกหนึ่งสี่นะครับวันนี้ก็ได้มีการออกมา แสดงอาวุธและกำลังพลนะครับกองทัพไตแรง เอส เอ็น เอ นะครับก็ได้ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่เขตภูมิภาคสกาย ที่ผ่านมานะครับกองทัพไตแรงนั้นถูกกองทัพกสิน เค ไอ เอ และกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับเข้าโจมตีอยู่บ่อยครั้งนะครับในพื้นที่ เขตภูมิภาคสกาย ทางกองทัพไตแรง เอส เอ็น เอ นะครับก็มีกำลังพลจำนวนหนึ่งครับพี่น้องครับมีกำลังพลไม่มากพอนะครับที่จะขับไล่ กองกำลัง พี ดี เอฟ และกองทัพกสิน เค ไอ เอ นะครับออกไปจากพื้นที่ เขตภูมิภาคสกายนะครับติดกับรัฐกสินนะครับในพื้นที่จะมีกองทัพพม่านะครับตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่กองทัพกสิน เค ไอ เอ และกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับก็เลยจับมือกันเอาไว้นะครับเลยมีการปะทะกับกองทัพไตแรง เอส เอ็น เอ นะครับก็มีการปะทะกันอยู่บ่อยครั้งนะครับในพื้นที่เขตภูมิภาคสกาย กองทัพไตแรง เอส เอ็น เอ นะครับก็ก่อตั้งมายังไม่นานครับพี่น้องครับเพิ่งก่อตั้งมาไม่กี่ปีนะครับมีกำลังพล ไม่มากพอนะครับไม่เท่ากับกองทัพสภากับกุดัชชานและกองทัพว่านไห่ เอส พี พี นะครับก็ถือว่า มีกำลังพลน้อยกว่านะครับวันนี้ กองร้อยที่หกหนึ่งสี่นะครับก็มีกำลังพลประมาณสามร้อยนายครับพี่น้องครับได้ออกมาแสดงอาวุธและกำลังพลนะครับให้กับพี่น้องชาวไตแรงนะครับได้รับชมกันในพื้นที่เขตภูมิภาคสกาย ทางกองทัพไตแรงหรือว่า เอส เอ็น เอ นะครับซึ่งเป็นกองทัพไทยใหญ่อีกกลุ่มหนึ่งครับพี่น้องครับวันนี้ก็ออกมาเรียกร้องให้กองทัพไทยใหญ่นะครับวันนี้ก็มีอยู่สี่กลุ่มนะครับกองทัพสภากอบกู้รัฐฉาน อาร์ ซี เอส นะครับและกองทัพว่านไฮ เอส พี พี นะครับและกองทัพเมืองลา เอ็น ที เอ เอ นะครับก็อยากให้กองทัพไทยใหญ่นั้นสามัคคีกันนะครับรวมใจกันเป็นหนึ่งนะครับก็ขับไล่ผู้ที่เข้ามาลุกลานนะครับในพื้นที่ วันนี้นะครับกองทัพไทยแรง เอส เอ็น เอ นะครับก็เลยถูกทางกองทัพประชิน เค ไอ เอ และกองกำลัง พี ดี เอฟ เข้ามาลุกลานเช่นกันนะครับน่าเสียดายที่กองทัพไทยแรง นั้นอยู่โดดเดี่ยวครับพี่น้องครับกองทัพสภากอบกู้รัฐฉานนะครับจะไปช่วยก็ไม่ได้นะครับไกลเกินไป กองทัพบ้านไฮหรือว่า เอส พี พี นะครับก็ไม่สามารถที่จะไปช่วยกองทัพไทยแรง เอส เอ็น เอ ได้นะครับกองทัพเมืองลา เอ็น ที เอ เอ นะครับก็ไปช่วยไม่ได้เช่นกันนะครับทำให้ทางกองทัพไทยแรง เอส เอ็น เอ วันนี้นะครับก็ยังคงอยู่โดดเดี่ยวนะครับพร้อมที่จะสู้รบกับกองกำลังที่มาลุกลานต่อไปนะครับนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของกองทัพไทยแรง เอส เอ็น เอ นะครับในพื้นที่เขตภูมิภาคสกายนะครับเรามาลงข่าวที่สามกันต่อนะครับมาตามต่อในพื้นที่เมืองสีแสงรัฐฉานใต้นะครับตอนนี้กองทัพปโอ พี เอ็น แอล เอ สามารถยึดเมืองสีแสงได้นะครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะเข้าอยู่ในพื้นที่ได้นะครับวันนี้ ทางกองทัพพม่านะครับกำลังพลเป็นจำนวนมากนะครับพร้อมกับโดรนและเฮลิคอปเตอร์หรือว่าเครื่องบินรบนะครับเข้ามาประจำการในพื้นที่เมืองสีแสงนะครับหรือว่ากองทัพพม่านั้นสามารถขับไล่กองทัพปโอ พี เอ็น แอล เอ ออกจากพื้นที่เมืองสีแสงได้นะครับทำให้ทาง กองทัพปโอ พี เอ็น แอล เอ นะครับต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป หลังจากที่กองทัพปโอ พี เอ็น แอล เอ นะครับได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับวันนี้ วันที่สามพฤษภาคมนะครับกองทัพปโอ พี เอ็น แอล เอ นั้นได้เข้ามาโจมตีกองทัพพม่านะครับเมื่อช่วงเช้าของวันนี้เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที วันนี้นะครับกองทัพพม่าและกองทัพปโอ พี เอ็น โอ นะครับซึ่งเป็นกองกำลังที่รับใช้กองทัพพม่านะครับก็คล้ายกับกองกำลังของหม่องซิตตูครับพี่น้องครับก็เลยเข้ามายึดเมืองที่แสงขึ้นได้ ช่วงเช้าของวันนี้นะครับทางกองกำลังปโอ พี เอ็น แอล เอ นะครับได้เข้ามาโจมตีนะครับทำให้มีการปะทะกันอย่างหนัก กองทัพพม่านะครับได้ใช้โดรนยิงถล่มอย่างหนักนะครับกองทัพปโอ พี เอ็น แอล เอ นะครับทำให้กระสุนปืนใหญ่นะครับไปตกใส่สะพานข้ามแม่น้ำนะครับในพื้นที่เมืองสีแสงนะครับส่งผลให้สะพานได้รับความเสียหายเกือบทั้งหมดนะครับในพื้นที่เมืองสีแสง ทางกองทัพพม่านั้นมองว่าทางกองทัพปะโอ พี เอ็น แอล เอ นะครับได้เสริมกองกำลังเข้ามาทางสะพานนะครับข้ามแม่น้ำเข้ามาอย่างพื้นที่เมืองสีแสงนะครับท่านพม่าและกองทัพปะโอ พี เอ็น โอ ไม่พอใจนะครับได้ใช้โดรนไปทิ้งระเบิดสะพานข้ามแม่น้ำนะครับส่งผลให้สะพานได้รับความเสียหายถูกไฟไหม้นะครับทางเข้ามาอย่างพื้นที่เมืองสีแสง วันนี้นะครับกองทัพปะโอ พี เอ็น แอล เอ นะครับไม่มีกำลังพลมากพอนะครับที่จะเข้ามาอยู่ในพื้นที่เมืองสีแสงได้นะครับต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป การปะทะกันวันนี้นะครับกองทัพปะโอ พี เอ็น แอล เอ นะครับเลยมาหลักซุ่มโจมตีนะครับท่านพม่านั้นตั้งหลักไม่ทันนะครับส่งผลให้มีท่านพม่าและกองทัพปะโอ พี เอ็น โอ นะครับมีผู้เสียชีวิตสี่ราย มีผู้ได้รับบาดเจ็บห้ารายนะครับหลังจากที่ถูกกองทัพปะโอ พี เอ็น แอล เอ นะครับเลยเข้ามาซุ่มโจมตีนะครับทำให้ท่านพม่าและกองทัพปะโอ พี เอ็น โอ นะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตหลายราย วันนี้นะครับสถานการณ์ในพื้นที่เมืองสีแซงนะครับท่านพม่านั้นเข้ามายึดเมืองขึ้นได้นะครับหลังจากที่กองทัพปะโอ พี เอ็น แอล เอ สามารถยึดเมืองได้ประมาณเดือนกว่าครับพี่น้องครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาอยู่ในพื้นที่ได้ วันนี้ไม่ง่ายนะครับที่กองกำลังปะโอ พี เอ็น แอล เอ จะเข้ามายึดเมืองขึ้นได้นะครับเนื่องจากกองทัพพม่าและกองทัพปะโอ พี เอ็น โอ นะครับได้เสริมกองกำลังเข้ามาในพื้นที่กำลังพลห้าร้อยนายนะครับก็ถือว่ากำลังพลมากเช่นกัน วันนี้นะครับเรามาดูกันนะครับทำไมกองกำลังพันธมิตรชาเหนือนะครับสามารถยึดเมืองได้และสามารถอยู่ในพื้นที่ได้นะครับในพื้นที่เมืองเหล่ากาย ในพื้นที่เมืองหมู่เจในพื้นที่เมืองน้ำคำนะครับอีกหลายพื้นที่อีกหลายเมือง กองกำลังพันธมิตรชาเหนือนะครับมีผู้ที่อยู่เบื้องหลังหรือว่ามีผู้ที่สนับสนุนนะครับเช่น จีนครับพี่น้องครับจีนนั้นอยู่เบื้องหลังและเป็นตัวกลางเจรจานะครับไม่ยอมให้ท่านพม่าเข้าทิ้งระเบิดในพื้นที่ตามตะเข็บแนวชายแดนรัฐฉานและจีนนะครับทำให้กองกำลังพันธมิตรฉานเหนือนั้นสามารถอยู่ในพื้นที่ได้นะครับหลังจากที่ขับไล่ท่านพม่าออกไปจากพื้นที่ ถ้าหากไม่มีทางจีนนะครับสนับสนุนหรือว่าเป็นตัวกลางให้หยุดยิงนะครับ ทางกองกำลังพันธมิตรชานเหนือสามกลุ่มนะครับไม่สามารถที่จะอยู่ในพื้นที่ได้นะครับท่านพม่านั้นต้องใช้เฮลิคอปเตอร์หรือว่าเครื่องบินรบเข้าโจมตีอย่างแน่นอนนะครับนี้ก็เป็น ที่ชัดเจนครับพี่น้องครับถ้าหากเราไม่มีผู้ที่อยู่เบื้องหลังหรือว่าผู้ที่สนับสนุน ให้เรานะครับก็จะสามารถอยู่ในพื้นที่ไม่ได้นะครับก็เป็น ตัวอย่างที่ชัดเจนครับพี่น้องครับกองทัพปะโอ พี เอ็น แอล เอ นะครับวันนี้แทบจะไม่ได้อะไรสักอย่างนะครับผู้ที่สูญเสียมากที่สุด ก็เป็นพี่น้องชาวบ้านนะครับบ้านเรือนของพี่น้องได้รับความเสียหายเกือบทั้งหมดนะครับหลังจากที่ถูกท่านพม่า ได้ใช้ปืนใหญ่นะครับเฮลิคอปเตอร์หรือว่าเครื่องบินรบ เข้าโจมตีอย่างหนักนะครับในพื้นที่เมืองสีแสงนะครับส่งผลให้บ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับในพื้นที่เมืองสีแสง วันนี้สถานการณ์การสู้รบในประเทศพม่านะครับก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปในวันนี้สวัสดีครับ